ร่วมถกร่วมซักโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
กลับมาที่ยิ่งถกกนกซักท่านผู้ชมครับภายในเดือนนี้นะครับก็มีข่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนจะยื่นนะเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อแก้ไขพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่โอ้โหใช้กันมาตั้งแต่สองสี่เก้าสี่
เขาว่ายังไงเหรอคะจะแก้ไขอะไรกัน
ก็คือของเดิมเนี่ยเกษียณอายุตอนหกสิบ
ถูกต้อง
เขาจะขยายเป็นเกษียณตอนหกสิบห้า
โอ้ยตายดีจังเลยเนาะเออได้ทำงานถึงหกสิบห้าเดียนเห็นดีด้วยนะคะชื่นชมค่ะ
โอ้ยังไม่ได้ฟังเหตุผลเลยเลยฮะ
โอ้เดียนชอบเลยค่ะพอบอกหกสิบห้าเกษียณ
เพราะว่าอะไร ชอบเพราะว่าอะไรฮะ
อ่ะก็ได้เงินเพิ่มดิทำไมก็ได้ทำงานต่อดีกว่ามานั่งอยู่กับบ้าน
ก็อาจารย์ไม่คิดหรือว่าโอ้โหหกสิบแทนที่จะพักผ่อนแล้วยังต้องมาทำงานอีกอาจารย์ไม่มอง
อ่ะบางคนก็แข็งแรงฉันจะเจ็ดสิบแล้วฉันยังคึกอยู่เลยฉันบกพร่องตรงไหน
อาจารย์หายากไหมคนอย่างคุณยิ่งศักดิ์คุณหายากไหม
อ่ะ เดี๋ยวนี้อย่าเดี๋ยวนี้คนแก่ก็พัฒนาแล้วนะอย่านะคะเขาไม่ใช่คำว่าสูงวัยเขาไม่ใช่คำว่าคนแก่อีกแล้ว
เขาใช้คำว่าอะไรนะ
ชอชอ
คือ
ช่ำชองชีวิต
โอ้ช่ำชองชีวิต
อ่า
นี่ ว่าเขามีเหตุผลนะฮะ
ว่า
จากกระทรวงการคลังเขาเปิดเผยสาเหตุที่มีการจะแก้ไขตรงนี้เนี่ยก็เพราะว่าตอนนี้อัตราการเกิดของเราเนี่ยมันน้อยใช่ไหมฮะ
อ๋อเขาไม่ค่อยให้เด็กเกิดกันแล้วเหรอคะ
คุมกำเนิดกันเนี่ยบ้านหนึ่งมีลูกกันคนสองคนนะบางบ้านหลายบ้านก็ไม่มีก็ทำให้คนในวัยทำงานเนี่ยมันเริ่มขาดแคลนเริ่มขาดแคลนและมีผลต่อพัฒนาการของประเทศนะครับในขณะเดียวกัน คนอย่างที่อาจารย์บอกคนหกสิบ หกสิบเอ็ดยังแข็งแรง
ใช่ค่ะ
นะยังแข็งแรงวิทยาการทางการแพทย์ก็ก้าวหน้า คนก็ไม่แก่เหมือนอย่างสมัยก่อนนั้นนะครับแล้วก็ ก็ก็เลยเป็นความเห็นว่าจะมีการขยายอายุราชการเกษียณเนี่ยนะฮะจากหกสิบเป็นหกสิบห้าปีนะครับถ้าทำได้จริงครม.รับทราบจริงก็จะเป็นครั้งแรก ไปปีหนึ่งนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับเรามีข้าราชการที่เกษียณอายุประมาณ สามหมื่น คนปีละสามหมื่น
อ่า
คน หกสิบไปหกสิบไปเนี่ยนะฮะ สามหมื่น คนจากจำนวนข้าราชการทั้งหมด หนึ่งล้านเจ็ดแสน คนท่านผู้ชมครับส่วนราชการจะต้องรับบุคลากรเข้ามาทดแทนก็ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายในด้านเงินเดือนและค่ารักษาพยาบาลนะฮะใช่ไหมเงินบำเหน็จบำนาญมันก็มากขึ้นมากขึ้นฉะนั้นก็
เออ
อยากให้เขา รีบเกษียณขยายไปซะเป็นหกสิบห้านะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเป็นเหตุผลนะครับแต่ว่าล่าสุดดูเหมือนว่า เอ่อที่ช่วงที่ผ่านมามี การประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งหนึ่งนักข่าวถามท่านนายก
จ้ะ อุ้ย
เรื่อง
ต้องพูดเรื่องท่านนายกทำไมไม่ต้องเอ่ยท่านหรอก
เรื่องนี้เลยเพราะนักข่าวถามเรื่องขยายอายุเกษียณเป็นหกสิบห้า
เอาเรื่องคะ ท่านก็เห็นด้วยเลยใช่ไหมคะ
ไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
ท่านบอกว่าไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะฮะยังยังไม่เห็นมีการเสนอมาตอนนั้นและท่านก็บอกอยู่ประโยคนึงบอกว่าเอ่อทุกวันนี้คนยังคนอะไรนะ คนยังแน่นไม่พอเหรอ
ถ้าเกิดบังเอิญท่านดูอยู่เดียนกราบขอประทานโทษเดียนมีความรู้สึกว่าคนอายุหกสิบไปแล้วบางคนเต็มไปด้วยความรู้และประสบการณ์
เอาตรงๆเลยเอาตรงๆเลย อืม
เพราะว่าหน่วยงานต่างๆก็ส่งเสริมให้เขามีโอกาสไปดูงานไปเรียนรู้
อืม
แต่พอถึงเวลาหกสิบเขาต้องไปในขณะที่เขายังคงทำงานได้
อืม
เดียนคิดว่ายังควรเก็บนะคะบุคลากรที่เต็มไปด้วยประสบการณ์และความรู้เพื่อเป็นการถ่ายทอดต่อให้กับคนรุ่นใหม่ค่ะ
แต่ไม่ทุกคนนะอาจารย์
บาง ไม่ทุกคนค่ะเดียนเห็นด้วยเพราะบางตำแหน่งนะคะที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีภาษาและความทันสมัยเดียนอยากได้คนรุ่นใหม่ค่ะเพราะคนรุ่นเก่าเดียนมีความรู้สึกว่ารู้แต่ปฏิบัติได้ไม่เฉียบแหลมประสบการณ์ไม่พอเดียนคิดว่าบางคนก็ต้องเฟดออกไปสิคะ
เออ เออใช่ อ้าว ไปแก้ไขอาจจะบางวรรคใช่ไหมมาตรานี้วรรคนี้วรรคนี้
แต่ถ้า แต่ถ้ากนกบอกว่าหกสิบออกหมดอันนี้เดียนมีความรู้สึกว่าเดียนเสียดายค่ะคนบางคนหกสิบนะคะเก่งเวอร์เลยค่ะความรู้ความสามารถดีมากแต่เขาก็ต้องจากไปเพราะถือว่าพี่เกษียณแล้วค่ะ
และจากไปแล้วก็ไม่ได้อยู่บ้านนะเห็นไหม
ไปทำเอกชนที่อื่นแล้วก็เอาความรู้เอาประสบการณ์นะคะไปทำให้องค์กรอื่นเขารวยแต่พื้นฐานการลงทุนได้มาจากหน่วยงานรัฐอันนี้เดียนเสียดายค่ะ
เออ อืมอืม ทุกวันนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่
เป็นอย่างนี้อาจารย์ตามมหาลัยบางแห่งเก่งมากอบรมตลอดเวลาบินไปเมืองนอกเดินทางทั่วโลกพอหกสิบเกษียณอ้าวรับใหม่เข้ามาทำอะไรก็ไม่เป็นลงทุนใหม่อีกแล้วกับอีพวกบรรดาอาจารย์ใหม่ๆพวกเนี้ย
อืมอืม
คนเก่าก็ไม่เอากลับมาสอนค่ะเดียนเสียดายมาก
อืม แล้วไปอยู่เป็นบางบางท่านเป็นคณบดีใช่ไหม
ใช่
อยู่ตามมหาวิทยาลัยเอกชน
บางคนจะรีบออกเลยค่ะเพราะว่าเดียนได้รายได้น้อยแล้วก็พูดง่ายๆบางคนใช้ภาษาว่าดักดานอยู่กับงานหลวงมานานหลายปีคราวนี้ไปอยู่เอกชนสักทีบางคนขอ
อืม
early เลยนะคะเงินเดือนสามเท่าสี่เท่าเพราะว่าเอกชนเขาก็จ่ายนะคะคุณกนก
อืม ผลตอบแทนดี เออเออ
เดียนคิดแบบนี้ค่ะแต่ยังไงก็ตามนะคะบางสาขาอาชีพเดียนเห็นด้วยนะคะกับการเก็บบุคลากรสำคัญไว้อย่าเกษียณเร็วเลยค่ะถ้าเขายังทำได้
อืม อืม อืมแต่ว่าประเทศเราเนี่ยสัดส่วนประชากรมันยังมันเริ่มมีปัญหาไง
แต่ ก็เดี๋ยวนี้คุมกำเนิดกันใช่ไหมแล้วเดี๋ยวนี้บางคนเรียนหนังสือจบนะก็ไม่กลับมาเมืองไทยก็อยู่ต่างประเทศ
เด็กใช่ไง เออ
คนก็ขาดนะคะ
เออใช่ใช่
แล้วรับครูใหม่เข้ามาหรือรับเจ้าหน้าที่ข้าราชการตำแหน่งใหม่ๆเข้ามาบางคนก็ขาดคุณสมบัติแต่มันไม่มีตัวเลือกอะค่ะ
อืมก็คือเด็กเกิดใหม่น้อยวัยทำงานน้อย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอ่อหนุ่มสาวทำงานรุ่นใหม่เนี่ยก็ไม่ไม่อยากจะเข้าไปในวงราชการก็มีเยอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะฉะนั้นพอหกสิบปลายหกสิบปลายตอนนี้ทุกวันนี้หน่วยงานราชการก็เริ่มที่จะเบาบางร่อยหรอ
เบาบางแล้วก็มีแต่พวกบรรดาวัยรุ่นเด็กจบใหม่
อ่าใช่
ลงบันไดขึ้นลิฟต์ก็วีดว่ายกับตู้วูบางทีมันก็เกิดความรู้สึกนะคะว่ามันเหมือนตลาดสดนะคะ
ใช่ อืมอืมเอาละฮะก็ลองดูต่อไปนะว่าท่านนายกจะยังไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เมื่อถึงคราวที่ทางกพเสนอมาหรือไม่นะฮะ
อืม
อ่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตอบคำถาม
ค่ะ
ใจเย็นฮะใจเย็นอาจารย์ฮะ
แต่เดียนเลยเกษียณนานแล้วเดียนไม่กังวลหรอกค่ะ
ยังคึกคักอยู่เลย
เดียนทำขนมขายค่ะเดียนไม่ยุ่งเรื่องอื่นแล้วค่ะ เดียนมีรายได้เสริมค่ะ
มีแรง ยังมีแรงมากเนอะ
ค่ะ
คือลูกชายของผมเปรียบประดุจดั่งซุปตาครับถูกจองตัวจากคุณแม่ผมและคุณแม่ยายจองตัวขอไปเลี้ยงตั้งแต่ยังไม่คลอด ผมกลัวลูกจะสับสนกับการเลี้ยงดูและกลัวติดเชื้อโรคจากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป
คนแก่กับเด็กนอนด้วยกันได้ไงกลางคืนอากงนอน
หรือโตมาได้ยังไงอ้วกก็เลี้ยงแบบนี้
อากนกหัวแข็งอ่ะ
<laughs> จบ